เนี่ยเอฟซี
ถ่ายถ่ายถ่าย
นะครับมามีคุณแม่มามาก็ชมผมเลยว่าผมหล่อมาก
เออรอรอ
นี่ครับ <laughs> คุณแม่นะครับมาก็มาชมผมนะครับว่าว่าหล่อ
อืม
ขอบคุณนะครับคุณแม่มาขอพรครับเมื่อกี้ก็ได้ทักทายกัน หาปลาใสมาขอพร
เป็นบุญเนาะได้เจอกัน
ครับมีบุญสัมพันธ์กันครับแม่ บุญสัมพันธ์กันก็ได้
เนาะจึงได้เจอกันได้
ครับผมแม่น มาจากทางไหนก็แม่
สกล
สกลนครใกล้ๆนี่เอง
ค่ะ
ครับ จากสกลนครถ้าเป็น เอฟ ซี บอกว่าดูทุกวัน ผมก็เลยขอบอกคุณแม่ว่าขอดูไปอีก หลายๆวันแล้วกันครับทุกวันไปเรื่อยๆ ครับนางรำเรา เตรียมรำนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม มาดูนางฟ้าช่างปั้นนะครับผม
พูดดี
นี่
ชอบ
<laughs> มาถึงปุ๊บบอกว่ายิ้มรอไว้เลย นี่ เป็นไงบ้างพรุ่งนี้เสร็จไหม
ไม่เสร็จ <laughs> พรุ่งนี้ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ <laughs> พรุ่งนี้ไม่เสร็จเนาะ ก็ใกล้ละเริ่มเห็นโครงเห็นร่างละ หลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ขึ้นโครงไป หลายจุดแล้วนะครับผมเนี่ย
จะที่จริงมันจะเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าพอดีว่าลุงบอกว่าให้เปลี่ยนตรงตรงคอ
อืม
ตรงตรงนี้ให้มันเป็นแผลพังพานออกค่ะให้เหมือนฝั่งโน้น
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องเปลี่ยนให้ก่อนค่ะ
เป็นแผ่พังพาน
ใช่ค่ะ
ทุกองค์เลยปะ
ใช่ค่ะ
ทั้งแปดองค์นะครับผมเป็นแผ่พังพาน
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพ่อปู่ใช่ไหม พ่อปู่ปาริจิตแผ่พังพานออกมา
แผลอยู่ค่ะแต่ว่าของปู่น่าจะไม่ได้แผลเยอะ
อ๋อ
พี่เหน่งก็เดินดูเราเดินดูแบบสี่มุมเพราะว่าตอนแรกน่ะพี่โคกออกแบบให้ฝั่งนี้ไม่แผ่ฝั่งนู้นแผ่แล้วทีนี้ลุงบอกว่าเออขอเปลี่ยนเป็นแบบแผ่ให้หมดทุกตัวเลยได้ไหมแบบจะได้สวย
อื ม ครับ
ก็เลยต้องแก้ให้แต่ว่าแก้เสร็จไปแล้วตรงนั้นแล้วก็จะมาแก้อีกตรงนี้ค่ะ อีกสองหัวก็จะเสร็จแล้วก็มีเชื่อมลายเมฆตรงนี้
อ๋อ เชื่อมลายเมฆด้วย
แล้วก็เสร็จเลยแล้วก็จะอยู่ในขั้นตอนมาตาข่ายอย่างเดียวเลยค่ะ
ของมัตตาข่ายแล้วก็ปั้น
แล้วก็แปะปูนตึงปูนก่อน
แบบปูน
ส่วนงานปั้นเกล็ดก็จะมีก็จะมีแม่แม่ของน้องน้องผู้ชายน่ะเข้ามาช่วยปั้นอีกอันหนึ่ง
น้องน้องแพรวยังอยู่ไหมก็ยังปั้นอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ต้องหนูปั้นอยู่ค่ะหนูปั้นหนูรับหนูจะปั้นคีบหลังกับคีบท้อง ค่ะส่วนเกล็ดก็จะให้แม่แกเป็นคนปั้น
อืม อ๋อครับ
ส่วน
อันนี้
ค่ะ
อ่าส่วนอะไรนะ
ส่วนเศียรกับหางก็พี่โคกเป็นคนปั้นเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เสียนกับหางพี่โค้กเป็นคนปั้น
ใช่ค่ะ
ส่วนเราก็คือทำเกล็ด
คีบหลังค่ะ
คีบหลังกับคุณแม่คุณแม่ก็คือทำเกล็ด
แม่รับปั้นเกล็ดอย่างเดียวค่ะหนูก็จะปั้นคีบหลังกับคีบทอง แล้วก็ลายเมฆก็จะเป็น
อืม
พี่โคกับหนูเหมือนเดิมมั้ง คิดว่านะคะทีนี้
เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เนี่ยแพรว
อันนี้อันนี้ไม่ไม่เยอะนะเดี๋ยวหนูวัดให้ดูก็ได้
โอ้โหวัดให้ดูสดๆเลย
มันแล้วแต่นะตรง
แล้วแต่องค์ใช่ไหม
ตรงแล้วแต่ส่วนค่ะตรงนี้ก็จะกว้าง
แล้วแต่ส่วน แต่ประมาณก็คือ ยี่สิบเซน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับพอเสร็จก็น่าจะประมาณยี่สิบสองเนาะ
ใช่ค่ะขึ้นไปอีกประมาณ
เพราะว่าขึ้นไปอีก
นิ้วหนึ่งสองนิ้ว
นิ้วหนึ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ถ้าแปะปูนมันก็ขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะพี่เหน่งแล้วก็ตึงปูนอีกประมาณนี้ปั้นเกล็ดเข้าไปอีกก็ประมาณนี้มันก็นานอยู่นะมันก็
อยู่ โอ้ก็เยอะเกือบสามสิบ
ใช่เห็นตอนตอนขึ้นโครงเห็นเล็กๆแบบนี้เสร็จมันองค์ตัวใหญ่มากเลยนะ
อืมอืม อ๋อก็เริ่มสวยแล้วนะเนี่ย นี่เอ้าน้องแพรวทำตาท่านไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ นี่ดวงตาท่าน
<laughs> ใครเอาไปวางไว้ตรงนั้น
เป็นพอดีเลยธรรมชาติสร้าง
มีตาเร็วมาก
มีท่านมีหูแล้วโอ้ยมีตั๊กแตนด้วยนี่ นี่นะโอ้ มีตั๊กแตนมาเกาะพ่อปู่ด้วย นี่นะครับธรรมชาตินะครับผม นี่ น้องแพรก็อยู่นี่เรื่อยๆนะผมน่าจะอยู่อีกหลายปี
ค่ะพี่เน่งหนูภาวนาให้แบบลุงจ้างหนูเรื่อยๆหนูก็
ใช่ไหม
หนูก็จะว่าลุงตรงสวนหย่อมมันน่าจะมีนาคปก
เรื่อยๆนะจริงไหม
นาคปกอีกสักองค์หนึ่ง
เออเออ จริงเพราะว่าพี่ว่าต้องมีหลายๆจุดไป
มีน้ำตกด้วยก็ดีนะแบบว่าเวลาคนมานั่งก็จะแบบดูน้ำตกไปด้วยอย่างเงี้ย
มีน้ำตก น้องแพรวทำน้ำตกตกเป็นปะ
ทำเป็นค่ะหนูเคยรับปั้นแบบพญานาคพร้อมน้ำตก
เหรอ อ๋อทำน้ำตกก็ได้ด้วย
ทำได้ มันไม่ยากเราใส่ปั๊มน้ำเข้าไปมันก็เป็นน้ำตกแล้ว
อืม น้ำตกซกเล็ก
อ้อเที่ยงแล้วพี่เหน่งได้อะไรกินเที่ยงคะ
ยังยังไม่มีอะไรเลยครับไปไปทานข้าว
ค่ะหนูจะชวน
โอเคแล้วโค้กไปไหนเนี่ย
พี่โคกออกแบบงานอยู่ห้อง
ออกแบบงานในห้อง ก็อัปเดตงานนะครับเห็นน้องแพรบอกว่า มีแพรพังพานอยู่ฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวผมเดินไปดู ระหว่างที่รอนางรำนะเพราะว่านางรำจะรำอีกสักครู่ผมมารอนางรำนะครับ ยาอาชิ รอรอรำเนาะ อ๋อนี่ครับผม นี่ เป็นแบบแผ่พังพานออกมานะผม ตอนแรกเนี่ยคือด้านข้างนะไม่มี แล้วทีนี้เนี่ยแต่ว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนั้นน่ะสี่องค์น่ะคือมี รูปปั้นสี่องค์ฝั่งนั้นน่ะมีแต่ลุงก็เลยขอเพิ่มมาว่าฝั่งนี้ก็คือขอแผ่พังพานด้วย อันนี้แค่โครงก็สวยแล้วนะนี่ ฝีมือน้องเขาสวยมาก เห็นไหมครับแผ่พังพานเข้ามา คือเส้นผ่าศูนย์กลางนี่จะประมาณอยู่ที่ อ่าถ้าเป็นข้างหลังนะครับเมื่อกี้ส่วนห่างผมก็วัดดูก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซน แต่ถ้าโอบหน้าโอบหลังโอบปูนไปแล้วก็น่าจะประมาณ เกือบสามสิบได้ส่วนข้างหน้านี่น่าจะตกผมว่าน่าจะครึ่งเมตรนะฮะ ห้าสิบเซนถ้าโอบปูนเสร็จ เนี่ยแผ่พังพานนะผมให้ดูภาพเปรียบเทียบกับพ่อปู่ปาริจิต เนี่ยด้านตรงนี้นะครับแผ่พังพาน เนี่ย แผ่พังพาน งานเป็นงานปั้นมือที่ไม่ใช่การหล่อนะครับ พอไม่ใช่การหล่อเนี่ยก็คือแต่ละชิ้นก็จะ อ่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือจะไม่เหมือนชิ้นอื่น จำนวนครีบจำนวน เกล็ดก็จะต่างกันจะไม่เท่ากัน เนี่ยด้านข้างโค้งนะครับ โค้งสวยงามเลย ช้อยนะครับหนึ่งปุ๊บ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  เสดิร์ดไป ดูว่าด้านข้าง สวยนะฮะสวย อันนี้น่าจะเป็นวันเสาร์ องค์นั้นเป็นวันจันทร์ครับวันจันทร์อันนี้เป็นวันเสาร์ อัปเดตงาน ปั้นปูน พญานาคบริวารแปดองค์นะครับผมพ่อปู่ปาริจิต ข้างๆก็มีฝั่งนั้นด้วย แต่ว่าแดดร้อนมากเลยผมขออัปเดตตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดินเข้ามาก็จะเป็น แบบนี้นะครับเนี่ยเดินเข้ามา หางก็จะเสิร์ฟเป็นเลขแปด เห็นไหมครับเป็นเลขแปด โอ้ เป็นเลขแปดนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ก็คือรอ นางรำมารำกันครับ แต่ละคนก็นั่ง นั่งรอกันอยู่ นางรำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุ
อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์สู่ต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาด ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือปนมนอละเม็นย่อบายอุสานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเม็นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ลำต่อนะครับผมวันนี้ งานที่สอง งานด่วนครับงานด่วน
เหมือนแม่นางสมัยก่อน
อืม
เอาอันนั้น